เบิ่งเบิ่งเบิ่งต้นนี้เด้อครับ
ได้ นี่ถ้าเขากินกวางตุ้งดอกเขาจะกินขนาดนี้
นี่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  กินค่ะเดี๋ยวขอหักต้นนี้เบิ่งแน่ได้บ่พอจะได้กะโอ้ย
โอ้ย อันเห็นบ่สู้กับบ่ได้เด้
อุ้ยเบิ่ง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  สู้บ่ได้เบิ่งเด้อเบิ่งต้นนี้เด้อครับเด้อ นะครับ ฟังเสียง ปุกโอ้
หวาน
หวานหวานอีหลีบ่ฮะ
หวานแล้วก็บ่ขิวแม่นมันสิบ่ขิว
ซิมมันกันนะ
มันบ่ขิว
เฮ้ยบ่มีรสเขียวเลยพี่น้อง
กวางตุ้งตัวนี้มันสิหวาน
บ่มีรสเขียวเลยหวานอย่างเดียวเลย
แม่นค่ะ มันหวานอีหลี
โอ้ลวกแจ่วแซ่บเลยเด้อเนี่ย
เอาไปกินแบบเอาไปกินกับตำส้มก็ได้เลยนะ
นี่นี่นี่ นี่อุ้ยกินอีหลีเฮ้ย
เนี่ยเอาไปกินกับส้มตำได้เลย
นี่ มันแซ่บกว่าแตงกวาอีกได้ครับนี่
ใช่นี่
นี่
นี่นี่เด้อถ้าเบิ่งในต้นมันเด้อ
เออ
เนี่ย
อุ้ยเอามาซิเบิ่ง
เห็นปะ
อุ้ยเมื่อกี้มีความรู้สึกว่าแบบ
จริงๆ
แซ่บกว่าแตงกวาอีกอ่ะ
กวางตุ้งนี่มันสิแซ่บกว่า
อืม
มันสิหวาน
อืม
ค่ะ
หวานอีหลีอ่ะ
เห็นปะ
อืม
เนี่ยถ้าผู้ใดอยากกินแซ่บเนาะค่ะกินแบบขนาดพอดีเลยเราก็เก็บขนาดนี้ให้ดอกมันขึ้นมาขนาดนี้นะ
ครับ
เนี่ยระยะเวลาการเก็บผักกวางตุ้ง
ซ้ำนี่พอดีบ่ห
แต่ซ้ำเนี่ย
รือแก่ไป
ก็ถามว่าได้บ่ก็ได้ค่ะก็กินได้นี่เห็นบ่นี่มันก็อ่อนอยู่นี่เห็นบ่
เออมันอ่อนอยู่หัก
มันก็อ่อนคือกันค่ะ
อยากหูว่ามันอ่อนหอดใสอ่ะลองต้นนี้เบิ่งครับ
เดี๋ยวเด้อ
ต้นนี้ได้จักมื้อนะ
ถ้าเอาไว้ถ้ากินกับตำส้มได้เดือนหนึ่งค่ะ
1 เดือนพอดีเนาะ
มื้ออื่น1 เดือนพอดีวันที่26คันนับจากมื้อลงกล่อง
แสดงว่าประมาณสัก20มื้อ25มื้อกำ
แม่นค่ะ
ลังพอดี
เอาเพียงใดดี
เอาเพียงใดก็ได้เอาลองหักลงไปทีละขอเลยมันสิอ่อนแบบ เบื้องช่วงบนโอ้นี่นี่นี่
นี่ค่ะอ่อนเนี่ย
อยากซิมช่วงนี้เด้ เดี๋ยว อยากซิมช่วงบนเมื่อกี้
อ่อน
เทิงๆเมื่อกี้นะ แต่มันบ่คือผักอ่ะ
บอ
มันเมื่อกี้ที่กินเข้าไปบ่คือผักเลยนะครับ
มันแสบ เอาไว้ผัดน่ะ
อืม
เอาไว้ผัดแสบตัวนี้สิแสบกว่าแม่นตัวนี้มันสิมีล่ำไง
อุ้ยหวานน่ะ
กวางตุ้งดอกมันสิเป็นผักที่กินล่ำ
แจ่วสมบักหุ่งเนาะแซ่บ
แม่นแต่ว่าถ้ากวางตุ้งใบมันก็จะเป็นใบขึ้นมาเลยเนาะมันสิบ่มีก้านล่ำน่ะนะมันสิบ่มีก้านมองเงี้ยบ่มีก้านต้น
ครับ อืมอืมอืม
มันจะขึ้นไปเลย
อืมนี่แต่เสียดีก็คือซ้ำต้นเมื่อกี้นะครับเนาะ
ค่ะแบบดอกเพิ่นกำลังแบบขึ้นมาเขาก็เก็บเลยนะ
นี่นี่นี่ซ้ำต้นนี้เนาะ นี่นี่ นี่นะครับเนาะ
นี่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 
หรือว่านี่อ่อนโพด
นี่นี่ซ้ำนี่อันนั้น ก็แล้วแต่เขากินได้คันเขาอันนี้เขาก็ซ้ำนี่มันกินได้หมดไง
ครับ
นี่
วิธีการปลูกกับปลูกคือ
เบิ่ง
ผักกวางตุ้ง ใบ
ทั่วไปค่ะ
นะครับซึ่งเฮาเฮ็ดคลิปให้แล้วนะครับพี่น้องก็ค้นหาคำว่าวิธีการปลูกผักกวางตุ้งในกล่องโฟมนะครับเด้อเดี๋ยวคลิปจะขึ้นมาเลยนะครับเด้อคันพี่น้องที่อยากปลูก
แม่น ค่ะ
นะครับเนาะ
อันนี้ก็ปลูกเขาเดียวก็ได้กินแล้วนี่
ครับแต่ว่าต้นนี้นะครับสิบอกว่ามันหนาไปนะครับกล่องหนึงใส่จักหู้ครับเนี่ย
อันนี้คือเขาใส่กล่องที่ว่า เขาเจาะหูไว้เนาะ
จักหู้
เขาเจาะหูไว้อันนี้ก็20 อันนี้ก็15จังซี่นะคะ
คือกองมันบ่พอหยิบตัวใดได้ก็ใส่เลย
คือ แม่นคืออันไหนมันมีว่างเขาก็หยิบใส่เลยไงเขาบ่ได้เลือกเพราะว่าตัวนี้นะคะมันปลูกแบบนี้ก็ได้อยู่แบบว่า
ครับผม
เพราะว่ามันสิบ่เป็นหยังนะมันบ่เป็นภูมิไง
อ๋ออ๋อ
มันสิสูงขึ้นจังซี่นะ
อ๋ออ๋อ
เขาก็ปลูกแบบนี้ได้เพราะว่า
เพราะว่าปลูกกินก้านมัน
แม่นค่ะ เพราะว่าเขาปลูกกินแม่นปกติถึงมันสิที่ได้ส่ำนี้แต่มันก็ขึ้นจังซี่ของมันอยู่ไงเห็นบ่นี่
บ่ได้ปลูกกินใบ อืมอืม ครับ
มันก็ขึ้นจังซี่ว่ามันสิบ่มีภูมิเลยมันสิแตกแค่ต้นเดียวขึ้นมา
อืม
ยาวขึ้นไปจังซี่นะคะ
ก็คือ15หู้ได้
แต่คันปลูก 15 หัว
แต่ 20ก็เหมือนกับมันจะพอดีเนาะ
แม่นเพราะว่ามัน
เพียงแต่ว่ามันใหญ่บ่เสมอแค่นั้นเองเพราะว่ามันได้แสงบ่เพียงพอเด้อครับ
แม่นต้นนี้มันแสงมันบ่พอ
เพราะว่าต้นนี้มันอยู่ในสแลนหนานะครับสแลนสีดำมัน 60%นะครับอย่าให้ถึง 60%เด้อครับคันสแลนสีดำนะครับให้เอาแค่ 50%พอนะครับเห็นบ่แสงเพิ่นบ่พอเด้อครับเด้อ
แม่น
คันแสงพอสิงามกว่านี้อีกเด้
นี่
แล้วก็สิแซ่บกว่านี้อีก
ไอ้นี่จังซี่นี่กำลังแซ่บนี่ไปผัดนี่
บ่ เด็ดอีกได้บ่
บ่ <laughs> จะได้
<laughs> นี่เด้อครับนี่เออกำลังอ่อนๆเลย
แม่นนั่นล่ะเห็นบ่ ที่มาเฮาบายมือมันก็อ่อนๆอยู่เลยมันก็ฮู้ไงว่ามันอ่อนหรือมันแข็งไง
เนาะ
เนี่ย
เออ
เนี่ยจังซี่นี่
เออแต่ว่าบ่แต่เท่าที่แนมเบิ่งมันเลยอายุเบิดแล้วล่ะครับนี่
แซ่บนะคะ
คันใส่แซ่บคือสักประมาณ
นี่ซ้ำนี่นี่
20 25มื้อ
แม่นค่ะ25มื้อ
ประมาณ25มื้อเด้อครับเด้อหรือ20มื้อ
มันก็ขึ้นอยู่กับคนมักนำแหละเนาะคนสิกินเนี่ยเห็นบ่
ประมาณนี้ ครับผม อ่า
เนี่ยรุ่นนี้มันก็เป็นจังซี่นี่นี่เห็นบ่นี่ซ้ำนี่กำลังดอกแบบ
อ่า
จุกปุกกิ๊กปิ๊กออกมานี่เห็นบ่
จุกปุกจิกปิกเลยนะครับเด้อ
กำลังตะมุตะมินี่เห็นบ่
<laughs>
เนี่ยซ้ำนี่ก็มันสิมีลำไง
เออ ครับ
ถ้ามันสูงซ้ำนี่มันมีลำ
ครับผม
ลำเนี่ยพัดแซ่บนี่เห็นบ่มันมีลำนี่
อ่า
พอดีเลย
พอดีเลย
นี่แม่นค่ะ
เออเจ้าสมหงนะครับเด้อ
แม่น
เพราะว่ามันบ่มีรสขมบ่มีรสคืนบ่มีรสอีหยังทั้งสิ้นเลย
แม่นบ่ขิวบ่ขิวเลยผักตรงนี้
ขิวกับบ่ขิวนะครับแต่ว่าเมื่อกี้บ่ได้ซิมใบแต่ว่าซิมก้านแซ่บกว่าแตงกวานะครับ
อร่อย
เออพี่น้องก็ลองเอาไปปลูกเบิ่งนะครับคลิปเข้าก็ลงให้แล้วนะครับค้นคำว่าวิธีปลูกผักกวางตุ้งในกล่องโฟมนะครับเนาะ
น้ำตุ้ง แม่นค่ะ
โอเคนะครับอันนี้ก็จะมารีวิวผักกวางตุ้งดอกให้พี่น้องเบิ่ง
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับนอกจากขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมอีกคือเก่านะครับเนาะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ